ถ้าเราเคยขยับได้เราเคยไปไหนมาไหนได้ถ้าวันหนึ่งเราขยับไม่ได้เศร้านะคะ ช่วงหนึ่งคุณแม่เคยเดินเข้าไปไหว้พระกราบพระในห้องพระที่บ้านก็ไม่ทำเอ๊ะแม่เป็นอะไรหรือเปล่าแม่รู้สึกว่ามันติดติดขัดขัดที่หัวเข่ามันเจ็บเจ็บ ถ้าอย่างนั้นพาคุณแม่ไปตรวจดีกว่าผู้เชี่ยวชาญก็บอกว่านี่ไงอันนี้แหละมันเขาเรียกว่าคอลลาเจนที่เคยมีอยู่ในข้อเข่าของคุณแม่เนี่ยมันเสื่อม แล้วถ้าไม่ดูแลวันหนึ่งมันจะหมดไปคราวนี้คุณจะรู้สึกว่าคุณจะขยับไม่ได้อีกเลยซึ่งอันนี้น่ากลัวมาก ผู้เชี่ยวชาญบอกว่าวิธีที่ง่ายที่สุดด้วยการเติมเข้าไปต้องเป็นคอลลาเจนประเภทเดียวกับที่อยู่ในข้อคอลลาเจน Type 2 ค่ะเจอตัวนี้นั่นก็คือ CC Calcium and Collagen Plus เชื่อมั่นในตัวนี้เพราะเป็นคอลลาเจน Type 2 เป็น Type 2 ที่มากกว่ายี่ห้ออื่นๆในท้องตลาดถึง 5 เท่าเลยนะ ก็ยังมีแคลเซียมอีก 2 ชนิด มีวิตามินดี วิตามินซีแบบ 100% เพิ่มกรดอะมิโนที่สำคัญต่อร่างกายมาอีก 4 ชนิด มันจบครบในกล่องเดียวเลย พอคุณแม่ทานไปสักพัก คุณแม่ไปโยคะเลย
โอ้โยคะค่ะ
อุ้ยแม่ทำท่าทุกท่าได้หมดเลย คุณแม่ยังสามารถวิ่งเหยาะๆได้ด้วยนะ แล้วไม่ได้วิ่งอย่างเดียวนี่ดูขึ้นบันไดไม่เกาะราวเลยนะไม่ต้องจับเอิร์กแล้วดูสิคลานเข่าเข้าไปไหว้พระกราบพระลุกนะคุณผู้ชมไม่ต้องจับเห็นไหมคะคือดีใจอ่ะ
สุดยอด โอ้โห ค่ะ
นี่คือความสุขที่สุดเลยของการที่เราเป็นลูกแล้วตัวท่านเองก็มีความสุขมากมีกิจกรรมกับลูกได้ตลอด
ครับ